หลายเนี่ย
อู้จะว่าพอคอหลาย โอ้ย
เยี่ยม เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาวิ่งมาตัวนึงเลยตัวนึง เอ็ดไปแล้วมึง
จับเอาน้ำบ่ได้หรอกปลาดุก
ได้วะได้วะ โอ้ โอ้ย
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
ครับมาบอกครับอีสานบ้านสวนแล้วครับวันนี้อีสานบ้านสวนพามาประกอบครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันครับว่าจะได้หน่อยหลายครับพี่น้องครับไป
ยังอยู่นี่มันจะอยู่แถวๆนี้แม่นะโม ไม่หอย บ่เอาหอยพ่อพ่อ
ว้ายยังเต้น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 อยู่ติ
อะไรที่นี่
นี่นะมั้ง อันไหนเขาจับปลามือเปล่าได้
ไปเข็งเอาครับเอาเบิดเลยไปเข็งเอาฮึบเอาประคอประคอไปแล้วพุ่นไปแล้ว
ไม่ได้กี่ตมแม่ง อ๋อมีเว้ยปลา
อุ้ย
โอ้
เห็นโตสักทีเห็นโตสักที
ต้องไม่ได้บ่
เอ้ยนี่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  โอ้ย
เยี่ยม เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาวิ่งมาตัวนึงเลยตัวนึง เอ็ดไปแล้วมึง
จับเอาน้ำบ่ได้หรอกปลาดุก
ได้วะได้วะ โอ้
นี่
หิวหลังกบ
โต
ได้แล้วตัวนึง
หลายเนี่ย
อู้จะว่าพอคอหลาย
นี่เอาใส่หูนี่
อู้แม่งดูตามหลัง
นี่นี่ได้ละ
มาอีกแล้ว
ปลาดุกปลาลาบักละอย่าคุบเด้
อืม
เออพุ่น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 ใส่สิ
เออยึดต่อตีนละ
โอ้ย รับอยู่
พี่พิมพ์ถือกระมังเอาไปกิน
มันมาหนีดีว่ะ
เอามันก็สิไปลอยไปตัวน่ะมันเลยก็สอนมาสิล่ะ
โอ้เดี๋ยวมาทาโอ้นี่เด้
เอาทีล่ะ
ข่อยเหยียบถ้าจมดินเลย
เอาเบิ้งเอาเบิ้ง
ค่อยบอกแล้วค่อยบอกแล้วอย่าให้ค่อยเหยียบ
เมียน เราแจกกันนะมอ มันจมน้ำเนี่ยนะมอจังดี
เอามาแม่เอามาแม่นะโม
เนี่ยยังไง บอก ถ้าแม่เห็นนี่แม่เอิญดูมันไปเลย แล้วฮะ ตัวหนึ่งแม่
มันเลิก
ขอหน่อยขอหน่อย ไอแพท
นี่เด้บ้าไปพี่กันแล้ว
หักแล้ว
ฮักล่ะ
เน่บอกกันอ้วนนะ
อันนึงหักแล้ว บีเก่า
โอ้มีแต่ปลาดุกว่ะไอ้แฟดว่ะ
พี่พี่มาแล้วพี่ พี่
วิถีอีสานครับพี่น้อง
มาไอ้ของ
ยามแรงครับผมหาปลาขอนครับ
ใส่มือ ใส่มือกูเหรอมึง
ตอนนี้เขาก็เอาปลาขอนเรียบร้อยแล้วครับว่าเสียมาล้างปลาขอนครับพี่น้อง อันนี้ครับซุ่มหนึ่งแถวล้างแล้วครับพี่น้องเขาใส่ถังครับตัวนี้เอ้ยไม่ เขาใส่ถังแยงเขียครับตัวนี้เขา ล้างแล้วว่างหันนี่ครับ ตัวนี้เราจะแช่น้ำไว้ครับ ขังในน้ำครับ ขังขังในน้ำปลาปลามันจะตายไว้ครับพี่น้องอันนี้เขาขังไว้ในน้ำน้องสาครับจังสิบ่ตายครับ ตายสาวกันครับอันนี้ นี่ครับเป็นถังครับตัวนี้เขาใส่กระชังเขาครับเดี๋ยวเขาเสียลงไปล้างครับพี่น้องฮึบ เออ โอ้มันครับพี่น้อง โอ้แบบหลายเลยครับ มีตัวง่ายครับพี่น้องปลาเค็งครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาเค็งครับพี่น้องเห็นไหมครับพี่น้อง โอ้เห็นหมดแล้วครับพี่น้อง เออโอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้พี่น้องเบิ่งครับ เออ เห็นบ่นี่กล่อง นี่ครับพี่น้อง มีตัวใหญ่ครับปลาเค็งครับ นี่ครับเออ นี่ครับพี่น้องเอ้ยแบบงามครับ ปลาขอนครับปลาขอน หน้าเฮาเนี่ยนะครับ เป็นโฉมหน้าปลาข่อนนะครับพี่น้อง อันนี้ในถัง ในถังครับ ในผางแยงครับแงมเพชรบูรณ์ครับพี่น้องนี่ครับ อันนึงขังไว้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เออเออนี่กระถังถุงนี่กระถุงแง่เลยครับพี่น้องอันนี้ถุงนี่ครับ ขังไว้นี่ครับจังเสียบ่ตายไว้ครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปเอาปลาข่อนวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องจะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube อีสานบ้านสวนเพจ Facebook อีสานบ้านสวน เพื่อสิมีวิดีโอใหม่ๆพี่น้องในเบิ่งเอาไว้พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ